บทสวดมนต์บทแผ่เมตตาตนเองแผ่เมตตาให้สรสรพสัตว์บทสวดขออโหสิกรรมคาถาแผ่ส่วนบุญกุศลบทสวดมนต์กราบนมัสการบูชาพระรัตนตรัยอรหังสัมมาสัมพุทโธพคกวาพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอหรหันต์ด่าเพิงกิเลสเพิงคุโดยสิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพุทงังพควันตงังอภิวา เทมิข้าพเจ้าขออภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานกราบสวากาโตภควตาธรรมโมพระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วทำมังนมัสมิข้าพเจ้าขอนมัสการพระธรรมกราบสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโคพระสง์สาวโของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วสังฆังน้ มามิข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระสงฆ์กราบบทสวดมนต์กราบนมัสการพระพุทธเจ้าตัาง้งนมโมสามจบนมโมต,ต,ตัสสะภควะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธสะนโมต,ตัสสะภควะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธสะนโมตัสสะภควะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธสะขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส เป็นผู้ตรัสรูด้วยพระองค์เองโดยชอบบทวสดมนไตร,าส,รสารนคมพุทธัสสง,งสารนังคัจฉามิธรรมังสารนังคัจฉามิสังฆังสารนังคัจฉามิข้าพเจ้าขอถือเอาพระพุทธเจ้าเป็นสารณะข้าพเจ้าขอถือเอาพระธรรมเป็นสารณะข้าพเจ้าขอถือเอาพระสงฆ์เป็นสารณะทุติยามปิพุทธังสารนังคัจฉามิทุติยามปิธรรมัง สารนังคัดฉามิทุติยามปิสังคังสารนังคัจฉามิแม้ครั้งที่สองข้าพเจ้าขอถือเอาพระพเจ้าเป็นสารณะแม้ครั้งที่สองข้าพเจ้าขอถือเอาพระธรรมเป็นสารณะแม้ครั้งที่สองข้าพเจ้าขอถือเอาพระสงฆ์เป็นสารณะตัติยามปีพุทธังสารนังคัจฉามิตัติยามปิธรรมังสารนังคัจฉามิตัติยามปิสังคังสารนังคัดฉามิ แม้ครั้งที่สามข้าพเจ้าขอถือเอาพระพุทธเจ้าเป็นสารณะแม้ครั้งที่สามข้าพเจ้าขอถือเอาพระธรรมเป็นสารณะแม้ครั้งที่สามข้าพเจ้าขอถือเอาพระสงฆ์เป็นสารณะข้าพเจ้าขอเข้าถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึง่งที่ระลึกแม้ครั้งที่หนึ่งแม้ครั้งที่สองแม้ครั้งที่สามบทสวดมนต์แผ่เมตตาแก่ตนเองอาหางสุขต โหมิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขอาหังนิทุโโหมิให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์อาหังอเวโรโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวนอาหังอพยาปะโชโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงอาหังอะนีโคโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกใจสุขีอตานังปะริหาร ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุกกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุภัยทั้งสิ้นเทินบทสวดมนต์บทดแผ่เมตตาให้สัรพสสตว์สเเพสัตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกเกอแก่เจตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอะเวราโหรตุจงเป็นสุเป็นสุเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปัชชาผลตุจงเป็นสุเป็นสุขเถิดอย่าได้เบีย ซึ่งกันและกันเลยอะนิคาโหนตุจงเป็นสุเป็นสุเถิดอย่าได้มีความทุกกายทุกใจเลยสุขีอตานางปะริหะรันตุจงมีความสุกายสุใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภยัยทั้งสิ้นเถิดบทสวดมนต์บทสวด,สดขออโหสิกรรมมีดังนี้กายะกรรมมังวจีกรรมมังมโนกรรมมังสันจิจักกรรมมังอาสัน จีจะกรรมมังขมันตุเมเอโหสีกรรมมังภาวะตุเมกรรมใดๆไม่ว่าจะเป็นกายกรรมวจีกรรมมนโนกรรมพิฆาเจ้าได้เคยล่วงเกินกับผู้ใดไว้ทั้งโดยเจตนาตั้งใจก็ดีหรือไม่ได้เจตนาตั้งใจก็ดีไม่ว่าทั้งในภพชาติใดๆก็ตามก็ขอให้เจ้ากรรมในเวรทั้งหลายจงโปรดยกโทษ ให้อภัยให้เป็นอโหสิกรรมแก่ข้าปเจ้าขอจงโปรดอย่าจองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลยและแม้แต่กรรมใดๆที่ไม่ว่าจะเป็นใครทำไว้แก่ข้าปเจ้าก็ตามข้าปเจ้าก็ขออโหสิกรรมยกโทษให้อภัยต่อกันทั้งสิ้นโดยยกถวายพระพุทธเจ้าเพื่อเป็นอภัยทานและขอโปรดจงดลบันดาลดลจิตใจให้พวกเขา เหล่านั้นกลับมีจิตเมตตาเมตตาจิตคิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้าเพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันอีกตลอดไปด้วยเทินโดยอานิสงส์แห่งอภยทานนี้ขอให้ข้าพเจ้าพร้อมทั้งครอบครัวพ้นความทุกข์ยากลำบากเห็นใจความทุกข์อย่าได้ใกล้ความเจ็บไข้ยอย่าได้มีขอให้ได้มีความสุขสวัสดีมีชัยนึกคิดปรารถนาะสิ่งใด ที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมก็ขอให้สิ่งนั้นจงสำเร็จพรานเทินจงสำเร็จได้ด้วยเทินนิพพานังปัจ,จโยโหตุบทสวดมนต์คาถาแผ่ส่วนบุญกุศลอีทางเมมาตาปิตูนางโหนตุสุขิตาโหนตุมาตาปิตะโรขอส่วนบุญกุศลนี้จงสำเร็จแกมารดาบิดาของข้าพเจ้าขอให้มารดา บิดาของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังเมยาตินงังโปตุสุขิตาโหนตุยาตโยขอส่วนบุญกุศลน,นี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังเมกคุรูปัชชายาจริยานังโปตุสุขิตาโหนตุคุรูปัชาาาาาปชายาจาริยาขอส่วนบุญกุศลน,นี้จงสำเร็จแก่ครู อุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้าขอให้ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังสาพเพเทวตานังโหตุสุขิตาโหนตุสาเพเทวาขอส่วนบุญกุศลนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวงขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอิทังสาพเปตานังโหตุสุขิตาโหนตุ สาเพเปตาขอส่วนบุญกุศลนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวงขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอิทังสาพะเวรีนังโหตุสุขิตาโหนตุสาเพเวรีขอส่วนบุญกุศลนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมในเวรท,ทั้งหลายทั้งปวงขอให้เจ้ากรรมในเวรท,ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอิทัง era. สาพะสาตานา โหตุสุขิตาโหนตุสาเพสาตาขอส่วนบุญกุศลน,นี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทวนนากันเทินบทสวดมนต์บทอิติปิโสโดยกุศลจากการสวดมนต์บทอิติปิโสเป็นการสะเดาะเคราะห์กรรมให้ตนเองได้เป็นอย่างดีดังนี้อิติปิโสภควาอารหังสัมมาสัมพุ โทวิวชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตโรโปุริสะธรรมะสาริสัทธาเทวะมนุษยสานังภูโธภคะวาติสวาขาโตภคะวตาธรรมโมสันพิทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนณะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูยีติสุปฏิปันโนภคะวะโตาสาวกสัสง โฆปุชุปฏิปันโนภัควะตโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภัควะตโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภัควะตโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาริปุริสะยุคานิอัฏฐาปุริสะปุคลาเอสาภัควะตโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทาคิเนโยอัญเชล การะนิโยอนุตรังบุญยาเขตังโลกสาติกราบกราบกราบสาธุสาธุ อย่างไรก็ตามเมื่อสวดมนต์เสร็จแล้วจะให้ดีมากขึ้นอีกโดยควรทำสมาธิต่ออีกประมาณ5-15นาทีและแล้วเมื่อเรานอนหลับโดยการนอนภาวนาท่องในใจด้วยคำว่าพุทโธคือพุทเมื่อหายใจเข้าโทเมื่อหายใจออก พร้อมกับการนอนหลับได้เลยเนื่องจากสวดมนต์ไหว้พระและทำรรมสมาธิก็ขอพรอธิษฐานทุกอย่างที่ปรารถนาไว้ก็จะได้สำเร็จผลการสวดมนต์เปลี่ยนชีวิตได้จริงๆขอกราบอนุโมทนาบุญกราบสาธุสาธุสาธุ ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะเพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองจเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นสุกกายสุขใจตลอดไปค่ะ